กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับท่านผม คลิปที่แล้วเห็นจุดเสียแล้วนะผมนะ นี่นี่ตรงนี้นะระเบิดนะผมนี่นี่ ดำปิดปีตรงฝั่งนี้ครับผม ผมจะทำการรื้อนะครับผม เรือนี้แผ่นตัวนี้ออกนะ ท่านผู้ชม ผมจะไม่ทำการขันน็อตนะฮะ ทำการขันน็อตตรงนี้โอ้โห มันเลอะเทอะนะครับผม ผมจะบัดกรีออกเอานะครับผมท่านผู้ชม เนี่ย นะ บัดกรีเอานะครับผมเนี่ย เอาทรานซิสเตอร์ออกนะ เขาตัดขานะผมถ้าไม่ตัดขามันจะดีกว่านี้นะครับผม ใช้คีมดึงออกนะ ทีนี้ตัดขานะครับผมท่านผู้ชม ตัดขาปุ๊บมันจะยากนิดนึงครับ นะในการเอาออกนะ นะ สำหรับ ถ้ามาจากโรงงานมันจะมี มันจะโผล่ขึ้นมานะเขาก็ใช้คีมนะ ช่วยดึงนี้ อันนี้ ทำยากมาเลยผม ต้อง ใช้หัวแรงนะผมหัวแรงก็จะพังครับงัดมาก ทำไปเลยครับผม ถึงเรา ไม่ใช่ ร้านซ่อมแล้วก็ทำไปนะครับผม ดีกว่า ผมแค่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผมท่านผู้ชม ในช่องสายทอนซาว channel ครับ กำลังจะเปิดอีกช่องหนึ่งครับผมท่านผู้ชม สายทอนซาว ดี ไอ วาย ครับ ถ้ามีงานแบบ ดี ไอ วาย มานะครับ ผมจะไปลงช่องสายทอนซาว ดี ไอ วาย ถึงไม่มีคนติดตามแบบ มากพอ ไม่เป็นไรครับ ทำไปเรื่อยๆครับผมถ้าไม่มีแล้วก็ เลิกครับผม ปิดช่องนะฮะไม่มีคนสนับสนุนคือ ท่านผู้ชมไม่มีนะ สรุปว่าช่องเราห่วยแตกนะ ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านซ่อมนะครับผม เราชอบนะฮะ สมัยแบบชอบแบบ เครื่องเสียงครับผมของผมเองก็มีเป็น เกือบยี่สิบแท่นนะครับผม แต่มันสมปนเปกันไปมั่วไปหมดนะ คาร์ดีผมก็มีนะท่านผู้ชม คาร์ดีรุ่นแบบ เล็กๆนะครับผมแต่มันขับไม่ได้สี่ดอกนะท่านผู้ชมครับผม ให้เหมือนกับปัจจุบันนี้นะ ฝั่งละสี่ดอกผมก็อยากได้นะ แต่ผมมีแต่แบบโอ้โหสี่คนหาม สองคนหามอย่างไรประมาณนี้มันไม่มีแบบ ดำไปแล้วผม ว่าจะเอานี้ออกขันนี้ออกครับผม มันน่าจะยากนี่วัดกีออกดีกว่าครับ ท่านผู้ชม ถึงเวลาแล้วก็ ทำการบัดกีนะฮะแล้วก็เราก็เช็คดูว่า ทรานซิสเตอร์เสียหรือเปล่านะ เช็คให้มันชัดๆไปเลยฮะ มันจบนะ อันนี้ไปซ่อมมาแล้วท่านผู้ชม เอฟ ซี ไปซ่อมมาแล้วครับผม บอกผมว่าซ่อมมาแล้วมันไม่ดังครับเปิด เสียงได้ น้อยหนึ่งครับ แต่ที่นี่ผมว่าสายสายมันช็อตนะสายสัญญาณช็อตกันนะผมว่านะ ตรงนี้เสียครับได ทรานซิสเตอร์ไดครับมันช็อตนะ เหมือนกับมีการช็อตกันมาช็อตกันนะ ทรานซิสเตอร์ นี่ไม่เสียนะ แต่ทรานซิสเตอร์ไดเสียนะ ผมก็จะ ทำการนี้นะผมแล้วก็ แต่ตรงนี้จะจะขันน็อตออกครับผม นะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นะฮะ ตรงนี้ การหมุนออกครับตัวเล็กๆนะครับผมแต่ตัวใหญ่ผม ทำการ บัดกรีหมดแล้ว ทั้งสองฝั่งแล้วนะผมก็จะทำการยก ยกไปแล้วก็จะทำการไปล้างนะครับผม ท่านผู้ชมนะฮะ ถ้ามากับเขาถ้ามาจากบริษัท ทรานซิสเตอร์มันจะยาวนะครับเขาก็จะ ใช้คีมดึงแล้วก็บัดกรีนะท่านผู้ชม นะส่วนนี้ก็ จะขันน็อตออกครับผม เดี๋ยวคือดู ช่วงต่อไปครับเดี๋ยวผมจะดูว่า ทำให้ดูครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับผมเราจะถอดให้ชมครับท่านผู้ชม อันนี้ผมปิดปากอยู่ครับผมมัน พูดลำบากครับผมแป๊บหนึ่งครับผมท่านผู้ชมครับ ครับถอดออกแล้วนะครับท่านผู้ชม นะ นะฮะดูครับสัน นะฮะสาเหตุนี้ฮะ สาเหตุที่มัน พังนะครับผม ปินมันลอกครับผมท่านผู้ชม นะฮะนี่นี่นี่ ไอตัวนี้นะครับผมมันมันลอกออกนะครับผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย นะฮะ นี่ฮะ มันลอกครับมันเลยช็อตนะครับผม นะฮะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะผมมันลอกครับผม มันชนกันครับเนี่ย บัตรกีไม่ถึงครับมันช็อตนะฮะเนี่ยมันมัน spark นะท่านผู้ชม นะฮะ แค่เสียบไว้อย่างเงี้ยฮะเหมือนกับ ลักไก่นะผมว่านะฮะ เนี่ย มันเลย spark ครับผม มันเลยทำให้อุปกรณ์มัน เลยทำให้อุปกรณ์มันช็อตกันครับผม นะ นะฮะมันมันขาดครับลายพินมันขาดท่านผู้ชม เส้นไฟหนาเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมครับผม นะฮะ นะ เส้นไฟหนา ไม่เหมือนกับที่แผ่นขนานที่ เราทำนะครับนั้นเล็กนิดเดียวครับผมท่านผู้ชม นะ สายไฟของเราเล็กนิดเดียวครับผมท่านผู้ชมครับผม ไหนแม่ เส้นกระติดเดียวครับผม นี่ แต่นี่ใหญ่ครับผมเห็นไหมนี่ สายไฟอันนี้ อี อี นะ อี ของเรานะที่ทำกันนะ กระติดเดียวนะนี่ฮะ อี เนี่ยเส้นนิดเดียวครับ นี่เป็นของบริษัทนะฮะทำ นี่ อี ตรงกลางเนี่ย นี่ไฟนะ ไฟก็เส้นใหญ่นะ เนี่ยมัน spark นะผมท่านผู้ชมครับผม ลายปิ้นมันขาด นะฮะ นี่แหละ สาเหตุนะท่านผู้ชม ครับผม สาเหตุที่ทำให้มัน ช็อตนะฮะ ไม่รู้ก็ ไม่ดูนะฮะดูอย่างนี้ ผมเห็นแค่ อยู่อย่างนี้ฮะ ขันน็อตออกแล้วก็อยู่อย่างนี้นะครับผม เห็นแต่รวมๆอยู่อย่างนี้นะครับเอ้า มันเหมือนกับ ไม่ได้บัดกรีนะท่านผู้ชม มันรวมๆอย่างนี้ เหมือนกับมันไม่ได้บัดกรีนะครับผม นะ มันเหมือนกับบัดกรีไม่ไม่ถึงนะไม่ติดนะมันลายพิษมัน น่าจะหลุดนะ นี่เป็นเหล็กนะไม่มีรวงนะเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะช็อตนะ โอ้มันเป็นตัว จับนะฮะโทโมโทโมนะจับความร้อนนะ เนี่ยน่าจะจับความร้อนนะ จับความร้อน ของซิงค์ นะฮะดูแล้วนะเนี่ยจะเป็นตัวพาที่ ให้เขาช็อตนะฮะ นะตัวนี้ ระเบิดเดี๋ยวผมก็ ทำการรื้อนั่นเองแป๊บนึงครับผมท่านผู้ชม ครับตรวจสอบแล้วครับผม นี่เสียครับผมท่านผู้ชม อันนี้เจ๊งไปนะครับ C สี่ เจ็ด เก้า สาม กับ A หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หรือสาม พังครับตัวนี้ก็พังนะนี่พัง ช็อต วัด สลับข้างก็จะมันจะไม่ขึ้นนะตามหลักนะครับผม เนี่ยมิเตอร์ จับฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วก็สลับข้างมันจะไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นมันช็อตครับผม ผมไปล้างเลยครับผมให้มันดูดีนะเนี่ย ล้างทินเนอร์แล้ว ฝั่งนี้ก็ ตัวนี้เสียนะอีกฝั่งนึงอันนี้ไม่เสียครับอันนี้ A A หนึ่ง A หนึ่งแปด A แปด สามเจ็ดนี่ นี่ฮะผม นี่ ตัวนี้เสียครับผม แต่ผมยังไม่ได้ออกนะ เนี่ยตัวนี้เสีย แล้วก็ รู้สึกว่า ปิ้นจะหลอกด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหม มันหลอกนะเหมือนกับฝั่งนี้นะครับผมหลอก ผมก็ต้อง วัดกรี สายไฟออกมานะแล้วก็ อันนี้ก็ เสียเลยฮะสองอันนี้สอดเสียเลยนะ แต่มันขึ้นนะผมยังไม่ได้ถอดนะถ้าถอดตัวหนึ่งมันต้องเสียตัวใดตัวหนึ่งครับผม แต่ถ้าวัด แบบรวมสองข้างนี้ มิเตอร์จับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วนะ ขึ้นนะสลับข้างมันถ้าดีมันไม่ขึ้นนะแต่มันขึ้นนะสองข้าง นะ ทรานซิสเตอร์นะแต่จะซื้อนะให้ เอฟ ซี ซื้อมาสองคู่เลยครับผม นะ ใส่ไปสองคู่เลยครับผม นะฮะ ตัวนี้เสียแน่นอนผมมันเสีย ใส่ใหม่สองคู่เลยฮะ แต่ยังไม่ได้เช็คนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้มันมีมันเสียแน่นอนมีอยู่ฮะวัดนะ นะให้ตัวนี้นะ ตัวนี้เสียแน่นอนนะดังปิดปี วัดแล้วไม่ขึ้นนะ นี่ อย่าให้มันลามไปอย่างอื่นนะผมกด ทีนี้ช็อต โอ้โหแต่ปินก็ทำดีนะ ของโรงงาน เบื้องต้นนะฮะ ทรานซิสเตอร์ ได้นะฮะ เสียนะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้มันไม่เสียนะ ฝั่ง ฝั่ง C นะฮะฝั่งบวกไม่เสียนะ แต่ฝั่งนี้มันเป็นฝั่งลบนะฮะ แต่ฝั่งนี้ ฝั่งบวกเสียครับผม น่าจะ เสียครับฝั่งลบ ฝั่งบวกครับ เบื้องต้นมันระเบิดตรงนี้นะนะท่านผู้ชม ถ้าผมไปล้างแล้วนะ ร่องรอยนะ ดำๆเนี่ย ฝั่งนี้เหมือนกันนะเนี่ยผมไป ไปล้างทินเนอร์แล้วนะให้ดูดีขึ้นนะ ตอนนี้ก็จะ เดี๋ยวต่อไปก็จะกดลงนะ เดี๋ยวผมบัดกรีผมจะกดลงอยู่นะ มันโดเดนะ ฝั่งนี้ด้วยนะ เหมือนกิกโกนะมันจะกดลงอยู่นะเดี๋ยวผมบัดกรีนะ นี่เป็นตรงทรานซิสเตอร์ไดนะครับผมนี่ แต่จะเปลี่ยนเป็นคู่เลยนะสองฝั่งนะสองคู่ครับฝั่งนี้ก็ เสียนะ ฝั่งนี้ฝั่ง ฝั่งบวกเออฝั่งลบนะเสีย เสียลบนะ ฝั่งนี้ นั่นบวกนะ แต่อย่างละตัวก็ผมจะเปลี่ยนหมดครับเป็นคู่เลยนะสองคู่ครับผม เนี่ยสองคู่เลยฮะ ครับลองมาวัดดูครับผมท่านผู้ชมนะ ฝั่งที่มันเสียนะ นะ ด้านล่างนะครับผมมัน มันติดขัดไปหมดนะแต่ท่านผู้ชมถ้าถ้า นะเอาเลยว่า นะ นะอีกนะ มันเปลี่ยนข้างนะ อืมเสียนะท่านผู้ชม ถ้ามันไม่เสียมันมันจะไม่ขึ้นนะ นะถ้ามันไม่เสียมันจะไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม นะ ให้ เอฟ ซี มา เปลี่ยนทั้งสองข้างเลยฮะ มันไม่ใช่ร้าน ไม่ใช่ร้านซ่อมครับผม นะฮะเราก็เลยไม่มีอะไรนะ ต้องรอซื้อนะฮะนะเราเปิด ของดีไม่ขึ้นนะฮะต้องเปลี่ยนข้าง นะฮะ คลิปนี้ก็เห็นตัวเสียแล้วครับผมนะฮะ ทรานซิสเตอร์ไดนะครับท่านผู้ชม นะฮะตัวนี้นะฮะ รวมๆนี่มันลอกนะท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ย มีปัญหาแน่นอนครับถ้าไม่ทำไม่ดี <laughs> เนี่ยมันลอกแล้วครับผม เนี่ย thermo นะ ตัดความร้อนจับความร้อนนะ ฝั่งนี้เสีย นะ เปลี่ยนสองคู่ครับผม คลิปนี้ก็ นะฮะ หาตัวเสียได้นะฮะเปลี่ยนเลยครับทั้งสองคู่ครับผม กับ อ่าตัวนี้ครับ ข้างตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนครับผมเดี๋ยวผมจะเช็คอีกนะครับ คลิปนี้ มาอัปเดตครับผม อาจจะช้าหน่อยนึงครับเพราะว่ามันไม่ใช่ร้านซ่อมนะเราไม่ได้ ผมไม่ได้ทำเพื่อ การค้านะ ทำเพื่อมา ให้ชมนะเล่นๆนะฮะในการ ซ่อม power นะบางท่านบางคนมีแล้วไม่ไม่กล้ารื้อทำไปเลยครับ ตัวนี้เสียแล้วก็วัดวัดค่อยๆทำครับผม เป็นของของเราเองครับผมคลิปนี้ก็ขอจบครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับ ชมนะฮะในช่องสายทานซาวด์ channel แล้วก็ กด Subscribe นะครับผมผมก็ขอบคุณมากครับผมท่านผู้ชมครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ครับผม
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ